สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะ วันนี้อยู่กับตอนฝันของ Tempo มาม่าจ๋าคือหนูอยากเลี้ยงหมาค่ะ ไม่ได้จ้า ทำไมอะหนูอยากเลี้ยงอะ เราจะไม่มีที่เลี้ยงนะ เดี๋ยวสิ Tempo มาม่ามีอีกหลายเหตุผลนะ Tempo ใครจะจ่ายค่ารักษาดูแลล่ะ มานี่มาไปนอนกันค่ะ มาม่าไปทำงานก่อนนะ ค่ะว้า หูชุดเราเปลี่ยนสีได้มหัศจรรย์จังเลย มีปีกด้วยหูยลองบินก็ได้อะ ที่นี่มันที่ไหนกันสวยจังเลยมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยว้าว เกล็ดน้ำตาลโอ้ยสัตว์น้อย น่ารักอ่ะ ฮึบ ฮึบ ย่า ฮึบ อู้ บินไปเหนือฟ้าก็ได้ อุ๊ย ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย